สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง SOMNEWS YouTube กันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ เราก็กลับมาสู่ การรีวิว พญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวกันอีกครั้งนะครับ สำหรับครั้งนี้นะครับจะเป็น องค์ไหนนะครับ ติดตามชมกันเลยครับ องค์นี้นั่นเองนะครับ นี่นะครับ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ลงยาแล้ว ผู้คนนะครับมักจะ ชอบบูชานะครับ ลงยาสีนี้กันมากเลยนะครับ นั่นก็คือลงยาสี ลงยาธงชาตินั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เป็นของหลวงปู่หลิวนะครับ หลวงปู่หลิววัดหนองอ้อนะครับ วัดหนองอ้อเช่นเคยนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเราดูภาพรวมกันนะครับ มุมกว้างๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูกันชัดๆนะครับ ในรายละเอียดลึกๆนะครับ นี่นะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ ลงยา ธงชาตินั่นเองนะครับ มีโค้ดอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็มีเลขนะครับด้านล่างนะครับ143นะครับ ชี้กันชัดๆอีกรอบนะครับ นี่นะครับ มีโค้ดด้านบนนะครับ ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็คือเป็นเลขนะครับ ต่อโค้ดไว้143นั่นเองนะครับ รวมกันได้8นะครับ อย่างที่เคยได้กล่าวไปทุกคลิปนะครับ พญาเต่าเรือนนี้ผมจะ ประมูลมานั่นเองนะครับ การเลี่ยมสวยๆนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันชัดๆนะครับ ต้องขออภัยใน แสงสะท้อนด้วยนะครับ นี่นะครับ พระสังกัจจายนะครับทรงเครื่อง สวยงามมากนะครับ ดูกันชัดๆแบบนี้นะครับ ยันนะครับ นี่โดยรอบเลยนะครับ นี่ที่ฐานนะครับ ชัดแล้วก็สวยงามมากเลย ยันโดยรอบนะครับ เส้นเล็กคมชัดนะครับ นี่นะครับ ยิ่งดูแบบนี้ยิ่งสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะครับดูที่ชื่อนะครับหลวงปู่หลิวนะครับ ปันนโกนะครับอันนี้ นี่จะเป็นยันบริเวณหัวเต่านั่นเองนะครับ นี่นะครับ มาดูชื่อวัดชัดๆครับ นี่นะครับ ภายใต้การลงยานะครับวัดหนองอ้อ จังหวัดราชบุรีนะครับ มาดูชื่อรุ่นนะครับ มาตุภูมินะครับ62มาตุภูมิก็คือบ้านเกิดนั่นเองนะครับ62รุ่นเฮงเฮงเฮงนะครับ นี่นะครับ มุมอาจจะไม่ชัดนะครับขออภัยด้วยนี่นะครับชัดแล้วนะครับ เฮงเฮงเฮงชัดมากนะครับ โอเคที่เท้าก็จะมี ยันนั่นเองนะครับตามเคยนะครับ ที่หางนะครับ นี่ที่เท้าทั้ง4นะครับ ชัดมากนะครับ อันนี้ห่วงตันนั่นเองนะครับ ดูกันเต็มๆอีกรอบครับ นี่เลยนะครับยัน ที่อยู่ล้อมรอบองค์พระสังกัจจายนะครับ นี่นะครับสวยงามจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ เราเคยดูกันไปแล้วนะครับในมุมกว้างนะครับ มาดูกันตั้งแต่ห่วงด้านบนเลยนะครับ นี่ดูเนื้อนะครับ ได้มาก็คือ ส่งเลี่ยมเลยนะครับยังไม่ได้ผ่านมือใครใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับยันนะครับ ยันด้านบนนะครับมีตัวเลขด้วยนะครับเลข1นะครับ ดูความคมชัดนะครับนี่ ที่เท้านะครับมีเลข5ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูด้านข้างนะครับ นี่ครับ ดูโค้ดกันชัดๆนะครับ จะชัดได้แค่ไหน ได้เท่านี้นะครับ เท่านี้นะครับโอเค มีเลข2ที่หางนะครับ อันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านั่นเองนะครับ โอเคเลยนะครับนี่นะครับ นี่ก็เป็น หลวงปู่หลิวนะครับวัดหนองอ้อนั่นเองนะครับเช่นเคยนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับ เห็นไหมครับดูภาพรวมไกลๆแบบนี้ก็สวยนะครับยิ่งซูมไกลๆยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับ ประมูลมาทั้งหมดนะครับผมมีอยู่ 2-3 องค์นะครับทีนี้ ถ้าใครสนใจก็ สำหรับคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษละกันนะครับถ้าเกิดสนใจ นะครับเดี๋ยวผมบอกราคาไว้แล้วก็ติดต่อมาทาง ไลน์ได้เลยนะครับเลขสวยงามด้วยนะครับเป็นเลข143นะครับซึ่งรวมกันเป็น8นะครับ เป็น8ครับเลข8ถือว่าเป็นเลขมงคลนะครับเป็นเลขรวยนั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับอันนี้ก็ ทุกองค์นะครับล้วนผ่านพิธี เดียวกันทั้งหมดนะครับ ต่างกันแค่เลขเท่านั้นเองนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนั่นเองนะครับ องค์นี้ประมูลมานะครับก็ หลายบาทอยู่นะครับหลายตังค์อยู่นะครับดังนั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้ พิเศษละกันนะครับ ทั้งเลี่ยมมาให้แล้วด้วยนะครับแล้วก็จัดส่งฟรีด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็ เท่าไหร่ดี ปกตินี่ก็คืออยู่หลายพันอยู่นะครับ อยู่หลายพันอยู่นะครับอันนี้ เอาเป็นว่าเฉพาะคลิปนี้นะครับ ถ้าใครทักมานะครับคลิปนี้ รับไปเลยครับ 1,000 1,000 อ่ะลุ้นครับเท่าไหร่ดี อ่ะพิเศษไปแล้วกันนะครับ 1,200 ครับ ถ้วนเลยนะครับ ส่งฟรี เลี่ยมฟรี นะครับจัดส่งฟรีแล้วก็เลี่ยมให้ด้วยนะครับไม่ต้อง เสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะครับ ถือว่าพิเศษสุดๆมากเลยนะครับ คงหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับสำหรับ ราคานี้นะครับ หลวงปู่หลิว เนื้ออัลปาก้า ลงยาธงชาติ เชื่อว่าหลายท่านนะครับที่เคยไป หาบูชาตอนนี้น่าจะมี หลากหลายพันอยู่ นะครับหลากหลายพันอยู่ ดังนั้นใครทักมาก่อน ตกลงก่อนก็มีสิทธิ์รับไปก่อนละกัน นะครับยังไงก็ทักมานะครับ ซึ่งไลน์ผมจะ ฝากไว้นะครับที่ ใต้คลิปนี้ นะครับจริงๆผมก็ฝากไว้ทุกคลิปเลยนะครับแต่ว่าแต่ละท่านก็มักจะถามเข้ามาที่เป็นคอมเมนต์นะครับ ว่าเท่าไรอย่างไรติดต่ออย่างไรผม จะ ให้ไว้นะครับที่คำอธิบายใต้คลิปนี้อยู่แล้วนะครับก็ สอบถามกันมาได้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ สาธุครับ
หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป